สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง GG Channel วันนี้ <laughs> มาแทบจะหน้าสดแล้วนะคะ อยู่บ้านนั่นเองค่ะ วันนี้นะคะกิ๊กจะมาเป็นแม่ครัวนะคะทำแกงเขียวหวานไก่ค่ะ วัตถุดิบนะคะมีดังนี้ค่ะ จริงๆนะคะกิ๊กเคยทำแค่ครั้งเดียวนะคะ แกงเขียวหวานนะคะ แล้ววันนี้ก็จะมาลองทำอีกครั้งหนึ่งค่ะ ว่ามันจะกินได้ไหม เริ่มจากการผัดหัวกะทินะคะ ใส่30 นี่นะคะพอหัวกะทิเริ่มเดือดนะคะ หัวอีกิ๊กก็ฟูไม่ใช่ ก็จะเริ่มใส่พริกแกงนะคะ
มันใจ
มันก็เดือดไปบางที สักพักไหม้แล้วพวก ได้กลิ่นไหมทุกคน ใส่ตีนนะคะ
ของเท่าไหร่
แต่ต้องอีกแป๊บหนึ่งมันยังไม่สุก ไก่ import มาจากนอร์เวย์
มัน
นอร์เวย์หรือนอร์เวย์
หนูเอง
นอร์เวย์ เดี๋ยวพอสุกแล้วเราก็จะเสา พอสุกแล้วก็เสาต่อ
แกเดินออกไปเล่นตรงนู้นประตูอยู่ตรงนู้นนะออกไปเลย
หมาเห่านะเห่าไง พอเริ่มสุกแล้วนะคะ เราก็ใส่หางกะทิค่ะ พอสักประมาณ 58 ชั่วโมงนะคะ แล้วพรุ่งนี้ค่อยมาดูกันใหม่ว่า
กลับบ้านก่อนนะ ส่งไปให้กินด้วย
คือวันนี้ชวนน้องมาแล้วก็มาให้น้องมาถ่ายคลิปว่ะ ช่วยกันทำมาหากินสุดฤทธิ์นะ ใส่มะเขือนะคะ เพราะว่ากิ๊กชอบกินแบบว่าเละๆนิ่มๆนะคะ ก็จะใส่เร็วเลย ใส่ตั้งแต่ช่วงนี้ จริงๆน่าจะใส่ตั้งแต่เมื่อวานนะ ถ้าใส่เร็ว
ใช่ ช้าไปหน่อย
เขี่ยๆอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าถ้าคนมามันจะเหม็นคาว
เป็นคนที่ไหนอะฮะ
เป็นสายฝอวันนี้ฝอฝาด ไม่มาเลยอ่ะหมูกล่อง ร้อนแหละเลยหัวไม่ไปกูรู้เลย
โอ้ยค่ะ นี่คืออร่อย
ร้อน หูยน้ำปลาหก
น้ำตาล
น้ำปลาจริงๆ
อ๋อน้ำตา
เฮ้ยทำไมเค็มอ่ะ
ได้ยินว่าน้ำตา
เดี๋ยวมาสุก
อร่อยแหละนั่งอย่างเงี้ย
อร่อย เฮ้ยอร่อยเฮ้ยมีกล้องแอบ อร่อยมากเลยอ่ะ มันขาดอะไร พอใส่มะเขือเริ่มงวดแล้วนะคะก็ใส่เลือดค่ะ
เอา
แล้วแต่ความชอบนะบางคนเขาก็ไม่กินเลือดใช่ไหมเพราะกิ๊กชอบกินเลือด
หน้าตาแบบว่ามีความสุขกับการทำกับข้าวมาก
โบท็อกกูหายหมดแล้วเนี่ย ใบมะกรูดกับพริกชี้ฟ้านะคะใบมะกรูดต้องขยำนิดนึง ให้กลิ่นมันออกแต่กินไม่ต้องขยำกลิ่นก็ออกกลิ่นตัว
รอก่อนสิเรารีบอ่ะ
เอาเหรอแต่กินไม่ต้องขยำนะคะหมายถึงเฮ้ยทำไมเล่นเองวะ
พอแล้ว
ไกลแล้วเว้ย ไกลเททิ้ง ประเดี๋ยวนะคะ
จะได้กิน
จะค่ำแล้ว
ขำตัวโยกแล้ว คนดูนี่จับโต๊ะเกาะโต๊ะเลยนะ
ทำไมอะ
นั่งขำกันตัวโยก
ไม่ใช่จะ จ้าสุดท้ายตบด้วยโหระพา
พอเขาให้ไง
เป็นที่เรียบร้อยนะคะผมตบด้วยโหระพา
ใช่ดีๆ เนี่ยเราอะครูบอกไม่ให้เล่นของกิน
คุณครูอย่าบ้าหนู เสร็จแล้วค่ะแกงเขียวหวานไก่ค่ะน่ากินไหมนี่ใครที่ทำไม่เป็นนะคะก็ลองทำตามกันดูนะคะอาจจะทำไม่เป็นเหมือนเดิมนะ <laughs> ไม่ทำเป็นดิถ้าเกิดใครที่ทำไม่เป็นก็ลองดูนะคะแล้วก็ถ้าไม่รู้รสตัวเองเนี่ยก็ชิมไปเรื่อยๆนะคะจนตอนนี้กิ๊กก็น้ำแห้งหมดแล้วเพราะกิ๊ก ไล่ชิมไปเรื่อยๆนะคะงั้นขอตัวไปกินก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวไว้เจอกันค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กิ๊บด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ